สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ช่วงบ่าย 3 โมงแลงพี่น้อง หลังจากที่ฮ้อนมาหลายมื้อ หังก็กินข้าวปุ้นแล้ว ฝนก็ตกระห่ำลงมาอย่างแฮงพอสมควรเนาะ งัวก็เริ่มเข้ามาแล้ว ฝนตกพี่น้อง ฝนตก สมกับการรอคอย อากาศฮ้อนๆ มาหลายมื้อ ฝนนั้นก็เทลงมาเนาะ อากาศฮ้อนแบบนี้ มาเบิ่งกันว่า เขาเฮ็ดกันหยังกันแน่เนาะ พากันหลบฝนอยู่บ้านทรายทองของเจ๊อำมาลาพี่น้อง ฝนตกลงมา สมกับการรอคอย พี่น้อง ฝนตก ฮอดฤดูทำนาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บ่าวหมีก็อยู่ท่ามกลางสายฝนพี่น้อง หลายคนบอกว่า ฝนตกฟ้าไหม้ฟ้าฮ้องระวังเด้อ บ่าวหมีอย่าถ่ายคลิปเด้อ บ่าวหมีเปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็ ตอนนี้ก็บ่ได้มีเสียงฟ้าฮ้องดอก ก็เลยถ่ายเนาะ ถ่ายดีใจอะนะ บรรยากาศฝนตก ตั้งแต่ปีนี้มาก็เคยตกอยู่แต่บ่แฮงเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ฝนก็ลงแฮงพอสมควร ฝนเซาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าตกแฮงอยู่ แต่ตกบ่โดนเนาะ ตกบ่พอ 10 นาที แต่ฟ้าฮ้องหึมฮ่ำหึมฮ่ำมาแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถามเจ๊อำมาลา สวัสดีเจ๊
ฝนตกรินลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่าง ห้ำคฤหาสน์นางจนเปียกเปื้อนหลายแท้แต่คิด
โอ้ย มันหักกะตกมื้อนี้เจ๊ <laughs> มันตกหลายวันบ่เว้นว่างจังได๋ หักกะตกมื้อนี้มื้อเดียวเนาะ
ดอกมงดอกไม้ของนางก็ชื่นบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้าค่ะ
เป็นจังได๋ฝนตก อันกระจกบ่ได้รั่วติ
จักแล้ว ฉันลืมไปส่องเบิ่ง
บ่ เมื่อกี้นี่ฝนมันมาทางเหนือเจ๊ เออ บ่ ถ้าแม่นฝนมันมาทางนี้นะ กระจกนางน่ะโดนเต็มๆ เนาะ ครั้งที่แล้วที่มันตกลงมาแล้ว น้ำเข้าห้องเพิ่น แต่ว่ามีกระจกมาติดเรียบร้อย แต่มื้อนี้นะมันตกมาทางนี้พี่น้อง ตกมาทางนี้ ลมมาทางนี้ มันก็เลยบ่สาดด้านหน้าเนาะ
เด็ก
ๆ มาแต่ไสฮะ บ่ ฝนตก อิหยัง
เป็นไปบ่ได้ สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีตุ๊กตาบราย
เจ๊ เอาแต่กี้คือเห็นบอกว่าโควิด ย่านโควิด บ่รับแขก รับหมู่ รับพวก
จ้ะ
คือมาเห็นอยู่ซุมื้อเหรอ
เนาะ
บ่
หมู่ก็เมือบ่ได้ มาแล้วก็เมือบ่ได้
พี่น้อง
หมู่ก็เมือบ่ได้พี่น้อง
อันที่เพิ่นนั่งอยู่นี่เห็นซุมื้อนี่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีการมีงานพี่น้อง เพิ่นก็มีการมีงานอยู่ แต่ว่าโควิด
เมือก็โดนกักโต 14 มื้อ โอ้ เพราะฉะนั้นอย่าเมือ
เออ ก็เลยมาอยู่บ้านพักเจ๊อำมาลา
พักคน พักเมือบ้านพักคนศาลา แล้วก็เด็ก
ฝากใส่นำเจ๊เพิ่น แต่ละมื้อก็เพิ่นเลี้ยง อาศัยเพิ่น
โอ้ย เว้าจะคือว่ารวยนี่ ห่อหยังคะ
ห่อเงินแต่ว่า
ห่อหยังคะ บ่ได้เหลื่อมตาบ่คะ
ห่อเพชรบ่
ห่อในหมักถั่ว
โอ้ มีคนคอมเมนต์มาว่าสาวอันหยังก็ สายเดี่ยวเหลืองๆ น่ะซื้อไม้ให้ลาวแน่ว่ะ
โอ้ย
เอาไปหยัง
กับผ้าถุงหั้นนะ เขาอยากอัน
เออ หลายคู่หลายคนก็อยากฮู้เนาะ แต่ละมื้อก็เห็นแต่ผ้าถุงสี
โอ้ย สิเว้าพี่น้อง
พื้นนี่
นางมักค่ะ นางบ่ได้แคร์ มันใส่สบาย เยี่ยวสบาย เยี่ยวสบาย
เจ๊ เข้าใจอยู่ว่ามักนั่นเคยซักบ่เหรอ แต่ละมื้อคือเห็นใส่แต่ผืนเก่า
นั่งใกล้ผู้ใดก็ ฝนตกใหม่นางว่าสิปลูกหมากถั่ว
ฝนหากะตกมื้อเดียวกะซุ่มอยู่พี่น้อง
ในหยัง
ในหมากแปบ
มาฮอดแล้วก็ถามมานั่นถามเอานี่
อ่ะ ก็เจ้ารับผิดชอบ ข่อยจะมาอยู่บ้านนี่ ข่อยจะรับผิดชอบเจ้าเบิดว่ะ อยากได้หยังก็สิเอาให้
ถ้ามันกินหมากมันโลดปลูกแล้วหลายจะหลาย
สังเกตเบิ่งป้ายโฆษณาด้านหน้าพี่น้อง เป็นบ้านพักเด็ก ฮะ
ด้านหลัง
ด้านหลังด้านหน้า หน้าบ้าน เป็นบ้านพักเด็กกับบ้านพักอัน ผู้เฒ่า ฝนตกมาก็แฮงพอสมควรเนาะ
บรรยากาศก็ดีขึ้นหน่อยน้อง
เออ
ขี้ดินขึ้นมาก็กลนๆ อยู่บาดที่เนี่ย บ่ได้ว่าเย็นเลย แฮงฮ้อนกว่าเก่าเจ้าค่ะ
บ่ คันมันตกอีกมันก็สิเย็นอยู่ ดีกว่ามันบ่ตก อย่างน้อยก็ดินก็ซุ่ม บ่ตกมาเป็นเดือนเดือน
อาบน้ำเด้อ บ่สำบายเด้อ
เอาสิพากันไปทางใดเจ๊
สิปลูกหมากถั่วก่อน
ฝนตกมาก็สิไปปลูกหมากถั่วหมากแตงพี่น้อง อันนางปลูกเครือมันไว้อันในคันหนองสาจนตาย
เอาเดียวพอบ่
อันนี้กระสอบขี้งัว
เอานี่เก็บมาได้ใส่
กระสอบขี้งัวเนาะ
เอาเพราะว่าเอาสอบเดียว
เพิ่นว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเขาว่า เฮ็ดเวียก
นอนตีลังกา
ไถหุดก้าไว้เรียบร้อย แต่ว่าฝนทางกระตกมากับพอซุ่มพี่น้อง มันแห้งหลายเนาะ มันเลยบ่อัง แต่ว่าฝนทางพู้นแห้ง เพราะฝนมาจากทางเหนือ
เชิญ
พี่น้อง น้ำก็ยังบ่ได้อังเลยเนาะ ฝนยังบ่ทันได้ตก บ่ได้ปล่อย ป่าธรรมชาติ สังเกตเบิ่ง มาปลูกมัน ปลูกเครือผักบุ้งใส่จนตายจนเบิด ฝนบ่ตกมาจักเทื่อ หมากพริกก็จนตาย เนาะ บ่าวหมีอุตส่าห์ผักบุ้งมาปลูกเต็มอยู่ ตอนฝนตกตั้งแต่พุ่น บ่ตกมาเป็นเดือน แต่ว่าตายจนเบิด บ่ค่อยติด อันนี้สิเป็นมันต้น 5 นาทีพี่น้อง เจ๊อำมาลามาปักไว้ แต่มันต้นมันบ่ตายดอก เนาะ เอาเครือมันอันนั้นมาปลูกไว้ก็ตายจนเบิด
พี่น้องมันไม่สังเกตบังเกิดพี่น้องผู้
อันฝนตกแล้วมันติด
โอ๊ย
บอกแล้ว บอกแล้วระวังแก่นดินติดเกิบ
ป๊าดพี่โถ บ่ได้เด้อแนวนี้เด้อ
เกิบห้ามบ่มี
พี่น้องนี่ เห็นบ่ หลายๆ คนหลายๆ คนน่ะ ที่บอกว่า อันนี้เจ๊อำมาลาเพิ่นมีกอไผ่ที่ปลูกไว้อะ หลายกออยู่ อันนี้ยามฝนก็สิกินอยู่นี่แหละ มีหกเจ็ดกอ นี่ อยู่ข้างเถียง อยู่ข้างเฮือน เนาะ มีสระน้ำอยู่สี่สระอยู่เถียงนี่ แล้วก็อยู่กลางท่ง แล้วก็อยู่หางนาอีกทีหนึ่ง
สู้เสียบมาแม่ สู้เสียบมาแม่
เสียบหยัง
เสียบในหมากถั่ว นางสิมาปลูกหมากถั่ว โอ้ย เสียน้ำได้ใส่หด ถ้าเกิดฝนบ่ตกฮะ
เดี๋ยวมันสิออก
ใส่
สิเป็นให้อยู่บ่
โอ้ย ถ้าเบิ่ง เฮาสิปลูกให้เบิ่งนี่
ปลูกนั่นนี่ นั่นนี่ นั่นนี่ นั่นนี่
พัดได้เกิดได้ไงมานี่แหละ
เอาคือบ่อัน เอาขี้งัวโรยก่อนว่ะ
แม่นเลยเนาะ
แล้วที่นั่น
ใน
ในเดียว เบิ่งได้ตัวมันแมงจะใส่ได้
มันเป็นอะไร
มันโจหมดโจน่ะ
ฝนตกลงมานางก็สิมาปลูกในหมากถั่วพี่น้อง เอาอันนั้นมันออกแล้วบ่เจ๊อันนั้นนะ
งามเลยจ้า
ออกแล้ว
มาลักปลูกเครื่องบ่ได้แล้วบ่ได้หดวะ ฮะ บ่ แล้วบ่ได้หดมันบ่
ให้มันใหญ่
พี่น้อง หมากถั่วของนางปลูก เอ้ย หมากหุ่งก็ปลูกเรียบร้อยแล้วพุ้นนะ เนี่ย
จักหน่อยก็ได้กินหมาก ติดตามเบิ่งนะพี่น้อง ว่าสิได้กินหมาก หรือว่าจังใด
สิออกบ่หรือบ่ออก
เฮ้ย เขาว่าต้องลำแล้วมันจะสีหมากแซ่บ
อ่ะ ตัวก็เป็นคนลำเลย
โอ้นางเอ้ย
โศกเครื่องหมากถั่วสิบ่ตายใช่บ่เจ๊
เพิ่นว่าต้องลำให้มันฟัง เวลาปลูกมันจะงาม อย่าว่าเกิดมามันก็ ถ้าได้เกิดมันตายก่อนบ่จัก
ออกได้ไล่มาเอา
นางปลูกมันต้นใส่พี่น้อง คันหนองสานี่มันป่งมาแล้ว แตกยอดมาแล้ว เนี่ย หมากถั่วนางปลูกไว้มันเกิดหมดแล้วเนาะ กำลังงาม อันนี้เบี้ยหมากหุ่งของนางเอามาปลูกใส่นี่ มันสิรอดบ่ มันแดด
เรียบร้อย
หว่านสำหว่านกล้า เขาเฮ็ดแต่สำหว่านกล้าเลย
เอ้า
อันนั้น
โอ้ มันเป็นเม็ดคือกันเนาะ
เอาเป็นเม็ดก็เห็นว่าก็เป็นคุ้มเป็นห่างเป็นระยะนะกว่า
เออ
เฮ็ดสำหว่านกล้า
ถ้ามันถี่หลายมันก็บ่งามเด้
บ่ได้เกิด เกิด บ่ได้บ่เกิด บ่ได้กินบ่ฮื้อไร
เอาโอเคแล้วนะ
เรียบร้อย
มาถมมันนี่
มากันยังสวีทกันอย่างนั้น
สูคือว่าจ้า
ลูกกับแม่มัน
แม่นเหรอ กูมือกับสิถือลูกกับแม่มา
กระปลูกแบบใหม่
พี่น้อง นาของนางน่ะติดถนนนี่ นาบ้าน เขตทางลงไปนี่ก็แม่นนาของนางนี่ ไปพุ้น ไปฮอดพุ้น
รวยมากพี่น้อง
พุ้น โค้งแล้วพุ้น แล้วไปฮอดขอบป่าฝั่งนั่น พุ้น เถียงอันอยู่พุ้นอีกป่าสนนั่นก็แม่นเนาะ
เป็นของอำมาลาคนเดียว
เพราะฉะนั้นไผอยากได้สมบัตินางนะมาเลี้ยงเอาเด้อสูคู่แฝด
มูลหลายเนาะ
เออ มาเลี้ยงเจ๊อำมาลา มันเซ็นพินัยกรรมให้แล้วก็ฆ่ามันตายโลด
เงินก็มี นาก็มี
บ้านและรถ
รถก็มี
โอ้ บ่เลี้ยงนะ บ่แม่นเอาเมียมานะคะ ฉันจะเอาพวกเธอน่ะเป็นผัวฉัน
เอา สรุปแล้วสิกินหลานเจ้าของบ่เจ๊
แผนการร้าย
เลี้ยงมากินตอนเฒ่า
ไปบ่เป็นบ่ ตอนไปบ่เป็น
นางกำลังปลูกหมากถั่วพี่น้องเนาะ
มาอยู่มากินนำเพิ่นก็มาซอยเพิ่นน้อยหนึ่งก็ยังว่ามีส่วนร่วมนะพี่น้อง ที่นั่นเพิ่นว่ามีแต่ถ่ากินเขาว่า
อ๋อ
แต่นี่มาดูนี่เพิ่นก็ยังบ่อยากต้อนรับเลย นั่งเฉยอยู่เดี๋ยวนี้ แต่เก่าเห็นมาแล้วเอิ้นลัดโลด เดี๋ยวนี้นั่งเฉยอยู่
ใครแล้วว่าเออ อันนั่งเฉยอย่างเดียว ซุมื้อนี้นางอันเฮ็ดประตูฮั้วลัดไปเบิดสี่ด้าน บ่ให้เข้าออก
เดี๋ยวนี้จังหน่อยนางก็จุบหมาใส่แล้วนี่
ปลูกแต่น้อยเดียวนี่หว่า
ต่ออีกบ่หรือซ้ำนี่แหละ
บ่ ถ้าฝนตกมันก็สิออกเนาะ เฮาฝังในมันไว้
ใส่ฝุ่นขึ้นมาก็งามเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ย ปลอดเคมี
ออก อยากออกก็ออก บ่อยากออกก็แล้วแต่ ปลูกแล้ว
ต้นมะฮุ่งเป็นตาสิได้กินนี่บ่เจ๊หึ
โอ้ย อย่าประมาทญาติคุณมันนะคะ
บ่ มันแดด ฝนทั้งกระตกมื้อเดียวนี่เนาะ บ่แม่นหยัง อย่ามันตายแดด เอาขี้งัวใส่
ใหญ่ให้คุณแม่ได้กินหมากกับลูกขา
อันบ่มีปลูกไว้คันน้องสาอยู่กลางทุ่ง ปีที่แล้วมันเป็นหมากจบดีเด้ เนาะ หลายต้น เขามาเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดแล้ว เขาเปิดฮั้วไว้แล้วเขาบ่ปิด งัวเขากินจนเบิด กินทั้งต้นทั้งหมาก
เอามากาแฟลูก มานอนทับบักหุ่งแม่ โอ้ย
<laughs> บ่ให้มันหักไปแล้วบ่เจ๊ เบี้ยบักหุ่งนี่พี่น้อง นี่เบี้ยบักหุ่งนางก็จอดแจดๆอยู่ บ่ทรงสิได้กินเนาะ
อายุมันยังรอดนี่ มันแดดกระดักกระดอนี่
แดดอีหลีหรอ แดดจนว่าสิไหม้
มันก็ซื่นอยู่เด้
ฝนทั้งกระตก มันก็สิซื่นหลายเติบอยู่ ปลูกเครือมันไว้จะมันตายเบิดเบิ่งแน่น่ะ ฝนบ่ตกจักเทื่อ
มันสิรอดอยู่เฮ้ยตัว
รอดเด้ ฝนห้ามเดี๋ยวมันซื่นนะ ตายยากคือหยัง พืชทนแล้ง มันก็ทนคือกับเจ้าของนั่นแหล้ว ใส่สายเดียวปลูกอยู่
ใส่ที่อาศัย
ทนแดดทนฝนวะ
ทนแดดทนฝน ผ่านร้อนผ่านหนาว แนวก้าวชีวิตเขาว่า
แหกโค้งตั้งหลายรอบก็บ่ตายวะ
แหกทางเท่าไรเถื่อ
ตายยาก นรกไม่รับ ยมทูตบ่รับ
ยันไปกลุ่มยมทูต
ยมทูตก็ย้าน
ก็เลยบ่เอานางเว้ย ก็เลยไม่รับนางทำเมีย ดูก็ได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินแน่นอนเจ้าค่ะ ปลูกแล้วสิบ่เป็นหมากบ่ มันคือมาเหยาะมาแหยะจกถั่วเว้ย
บ่ มันแดดมันก็เลยเหลืองนะ ถ้ามันฝนตกดูมันก็สิเขียวอยู่ เฮาใส่ขี้งัวใส่อิหยังลงไปเนาะ ก่อนหน่อไม้จะเอามาปลูกมันสิติดอยู่บนเจ้คือ นี่ มันคือตายแล้ว
ติด ติด มันเหี่ยวซื่อๆ
พี่น้อง ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้า
แดนนี้มันมีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลน
ควาย
สะบานเลี้ยวเบิ่งเลยเจ้าค่ะ
ใครอยู่เขาเลี้ยวเบิ่งซื้อยันเขาปืนเขายิงมาเจ้ ไปแล้วพี่น้อง